สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้รายวิชาวิทยาศาสตร์ โดยครูกวางจะมาสอนเรื่องประโยชน์ของแม่เหล็กค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้เรียนเรื่องสมบัติของแม่เหล็กมาแล้วนะคะ ซึ่งการดึงดูดของแม่เหล็กเนี่ยเป็นแรงไม่สัมผัส นักเรียนพอจะจำได้ไหมเอ่ย ถ้ายังจำไม่ได้นะคะ เรามาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของแม่เหล็กสักนิดนึงกันดีกว่า แม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กเนี่ยก็คือวัตถุชนิดหนึ่งที่สามารถดึงดูดหรือผลักสารแม่เหล็กได้ค่ะ แม่เหล็กนะคะ เป็นวัตถุชนิดหนึ่งที่สามารถดึงดูดหรือผลักสารแม่เหล็กได้ ซึ่งสารแม่เหล็กก็คือสารที่มีสมบัติถูกแม่เหล็กดูดได้ และมนุษย์เนี่ยก็สามารถทำให้กลายเป็นแม่เหล็กได้นะคะ ตัวอย่างของสารแม่เหล็ก เช่น เหล็ก นิกเกิล โคบอลต์ค่ะ ขั้วของแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กจะมีอยู่สองขั้วก็คือขั้วมุ่งทิศเหนือ เราจะเรียกสั้นๆว่าขั้วเหนือ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว N พิมพ์ใหญ่ค่ะ และก็ขั้วมุ่งทิศใต้ เรียกสั้นๆว่าขั้วใต้ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว S พิมพ์ใหญ่ค่ะ ทวนอีกรอบนะคะ ขั้วแม่เหล็กจะประกอบไปด้วยสองขั้ว คือขั้วเหนือ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว N พิมพ์ใหญ่ และขั้วใต้ ใช้สัญลักษณ์เป็น S พิมพ์ใหญ่ค่ะ เรามาดูแรงระหว่างขั้วแม่เหล็กนะคะ ถ้าแม่เหล็กขั้วเดียวกันนำมาใกล้กันจะเกิดแรงผลักกันค่ะ เช่น ขั้วเหนือเข้าใกล้ขั้วเหนือก็จะเกิดแรงผลักกัน หรือขั้วใต้เข้าใกล้กับขั้วใต้ ก็จะเกิดแรงผลักกันดังรูปค่ะ แต่ถ้าแม่เหล็กขั้วต่างกันนะคะ เมื่อนำมาใกล้กันจะเกิดแรงดึงดูดกันค่ะ ในภาพนะคะ เช่น ขั้วเหนือเข้าใกล้ขั้วใต้ ก็จะเกิดแรงดูดกันค่ะ แม่เหล็กนะคะ มีหลายรูปร่างหลายแบบค่ะ เช่น ทรงกระบอก แท่งสี่เหลี่ยม ตัวยู วงแหวน แม่เหล็กบางแท่งจะมีสัญลักษณ์แสดงด้วยนะคะ ก็จะแสดงเป็นขั้วเหนือและขั้วใต้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรารู้สมบัติของแม่เหล็กแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าแม่เหล็กมีประโยชน์ใช้ทำสิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้าง หนึ่งเลยนะคะ ใช้เป็นส่วนประกอบของของใช้ค่ะ เช่น กล่องดินสอ กระเป๋าถือ ตู้เย็น แม่เหล็กช่วยให้ฝาสิ่งของเหล่านี้นะคะ ปิดได้สนิทค่ะ ต่อมาประโยชน์ของแม่เหล็กนะคะ ใช้ทำเข็มทิศค่ะ เพื่อค้นหาทิศทาง เช่น การแล่นเรือทางทะเล การขับเครื่องบิน หรือการเดินป่า เข็มทิศจะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอค่ะ จากภาพนะคะ ตัว N แสดงถึงทิศเหนือ และตัว S แสดงถึงทิศใต้ นี่ก็เป็นประโยชน์ของแม่เหล็กที่เราเอามาใช้ทำเข็มทิศนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ใช้ทำเป็นส่วนประกอบกระดานค่ะ ที่ทำด้วยเหล็กสำหรับติดของเล่น กระดาษบันทึก หรือของใช้อื่นๆค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ใช้แยกวัสดุที่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบออกจากวัสดุอื่นๆได้ เช่น ปั้นจั่นแยกขยะ ปั้นจั่นยกของหนักๆ เพื่อย้ายวัตถุเหล่านี้ไปที่อื่นได้สะดวก จากภาพนะคะ เราเรียกว่าปั้นจั่นนั่นเองค่ะ ต่อมาประโยชน์ของแม่เหล็กนะคะ ใช้ทำเป็นส่วนประกอบของเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดค่ะ เช่น วิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์ ไมโครโฟน เครื่องซักผ้า แล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะ แม่เหล็กมีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ ชิ้นงานวันนี้นะคะ ครูเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยชน์ของแม่เหล็กมา 5 ข้อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ